ดูคักดูเนี่ย ปลาขี้คาดก็มีอยู่ว่ะเขาเจ้าคือจังมากัน โอ้ ปลาขี้คาดก็มีหลายว่าติ เขาเจ้าพาดอันตอนหน้าเขาปอได้หลายหลายปลาขี้คาด ทั้งใต้ดำหน้า ทั้งตั้งโลกกะ กาโลกง่ายอยู่แต่ว่ามันห่างๆ กาก็งามดีอยู่ กางามเป็นกีบดีดี โอ้ยผู้ขาดหน้าเสียกับบ่นุ่มบัดนี้ ดูคักดูเนี่ยสบาย <laughs> มือนึงได้จังมัดละปูเป้
ร้อยเดียว ร้อยเดียวก็มี มือละร้อย
มือละร้อยกับบ้านคำตัว
ห้ามัดหกมัด
โอ้กันแล้วแต่เว้นกับใครอยู่ เออไก่กับว่าหยาวเราเศร้าโลดตัว
สองโมงเดี๋ยวก็มา
มันเขาบ่ฮ้อนแดด
เพื่อสิแล้วเวียก
สิแล้วเวียกแล้วงานว่าติ ของแกหมกก็ห่างแต่ว่าก็ส่งอัน ก็สิลกง่ายอยู่ดอกติ ห่างกัน ลกกองกันไว้แล้วก็มามัด มามัดสาวเดียว เพราะอีดอกมันบ่แดดแห้งมื้อนี่
ยังเอาแต่จะมันบ่บด
บ่มันก็ยังไคอยู่มันก็บ่แดดคักซั่นเนาะ คันแดดคักก็บ่ไหวแล้ว หอยหลายคัก มัดกาลกกาไล่เมา ไล่ไหมก็เมาก็เขียวบ่ได้ดอกค่อยเฮ็ดไปคือเก่าล่ะลกกาบ่คือดำนา หน้าดำเร็วได้จวดจวดโลด